แล้ว3-4 ปีพี่หน่องยังไม่หลงอยู่ใช่ปะ แต่ว่าเดี๋ยวแต่ว่ารอบนี้อ๋อ
ตอนนั้นยังไม่ได้ใช้เสน่ห์ค่ะ ตอนนั้นยังไม่ได้ใช้เสน่ห์
แล้วนี่ใช้เสน่ห์อะไรบอกพี่หน่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวกำลังจะใช้เสน่ห์ยาแฝกเดี๋ยวกำลังติดต่อซื้ออยู่แป๊บนึงค่ะ
อืม เดี๋ยวไม่ใช่พอแบบติดต่อพอไอ้นี่พอใช้เสน่ห์พี่หน่องเออแบบเบอร์อย่างงี้ไม่เอา <laughs> ไม่ได้นะเธอจะ
พี่ว่าพี่หน่อง
ไม่แบบก็เธอก็สวยยาใช้แบบใช้เยอะเกินไปอ่ะใช้ให้มันพอดีนะยาเสน่ห์
ไม่ หนูจะใช้ความที่แบบว่า take care ดูแลอย่างเช่นแบบอ่ะพี่หน่องยก weight อ่ะพี่หน่องไม่ต้องยกเดี๋ยวหนูยกแทนพี่หน่องกินน้ำ
อ๋ออะไรแบบอ่ะมันอ่า
เดี๋ยวหนูแบบ ไปเอาน้ำให้พี่หน่องอยากได้อะไรเดี๋ยวหนูจัดการให้หนูจะแบบหนูจะ
พี่น้องวันนี้อยากกินกาแฟรสอะไรอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่น้องวันนี้กินอะไรคะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่หนูจะดูแลพี่หน่องให้ดีทุกอย่างเลยอ่ะ
อืม
แต่สิ่งเดียวที่หนูทำไม่ได้ก็คือเซตดีๆให้พี่หน่องแค่นั้นแหละ
อืม <laughs> เดี๋ยวอ๋อทุกคนหันไป save พี่หน่องกันเลยนะคะตอนนี้ใช่ค่ะตอนช่วงนี้ต้อง save พี่หน่องก่อนนะคะน้องน้องโส
ทำไมต้อง save พี่หน่องด้วยอ่ะ
น้องโสแฮชแท็กพี่หน่องพี่โสระยาอย่างนี้เหรอ ใช่ไหม
หรอดีไหมคะ
ไม่ใช่แบบพี่หน่องแบบพอโสระยามาทำนี้พี่หน่องงง อย่างนี้นะไม่ได้นะ
พี่หน่องไม่กล้าเข้าใกล้หนูอีกเลยจากที่ปกติก็ไม่ค่อยเข้าใกล้อยู่แล้ว
ก็นั่นน่ะสิ
<laughs> หนูหลังๆมาห่างหนูหนักกว่าเดิมอีก
พี่หน่องโสต้องเข้าโอ้ย save พี่หน่องกันใหญ่เลยเออเออช่วยช่วยกัน save พี่หน่องหน่อยนะคะ save ไม่ไม่
<laughs>
ไม่พี่หน่องกับพี่โสตอนที่แข่งอยู่อิตาลีเขาเข้ากันแล้วนะ
ก็เขาเคยเข้ากันแล้วอ่ะมันก็ต้องเข้าสิ
ใช่ไหม เออ เขาเข้ากันแล้ว อ๋อพอพี่หน่องจะกินน้ำพี่โสก็กินแทนใช่ใช่อันนี้ได้นะ พอพอพี่หน่องเออเออ พอพี่หน่องจะนี่ได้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 
เออเออ พี่หน่องไม่ต้องทำอะไรสักอย่างพี่หน่องจะขับรถอ่ะเดี๋ยวหนูขับเองอ่ะพี่หน่องจะถูพื้นเดี๋ยวหนูถูเองพี่หน่องจะอาบน้ำเดี๋ยวหนูอาบให้เองโอ้อันนี้
เออ เออเนี่ย ไม่ได้โอ้โห
อันนี้ยังไงอ่ะเปล่าแบบเนี้ย
โซย่า นี่ไม่มีใครว่างว่าง ว่างคุยกับโซย่าเลยเหรอคะ
อืมนุชน่ะหนูไลน์ไปอ่ะ2-3 วันมันถึงจะตอบอ่ะพี่หนูงงมากทั้งที่เราเคยสนิทกันนะ
อ้าวก็นั่นไงเขาเห็นไหมบอกแล้วว่าต้องรีบเวลาตอนอยู่กับนุชอะต้องรีบไอ้นี่ก่อนรีบกอบโกยดิเนี่ยเห็นไหมเขาออกไปเขาก็เนี่ยลืมแล้วไง
มีคนบอกว่าพี่โสระวังไปทักพี่หมูภูอ่ะพี่หมีภูแทนพี่หน่องนะ อันนี้แบบ
<laughs>
คือตอนนั้นอ่ะ ที่ไปแข่งที่อิตาลีใช่ปะแล้วหนูหมีภูพี่กุลก็เดินไปช่วยกันยกของแล้วพี่หน่องเขาก็แข่งอยู่ในสนามสักพักหนึ่งเดินผ่านไปพี่นาตาลีเรียกเลยเฮ้เฮ้เราก็แบบ
อ่า <laughs>
no no
เนอะ
no ปลื้มจิต คือรู้เลยว่าต้องเรียกพี่หน่องเพราะไอ้ภูมันใส่แมสใช่
เออเออ no no
ไหม ใส่แมสแล้วแบบเขาก็แบบเรียกให้มาใกล้ๆเขาเดินมาหาไอ้เราสามคนก็ no no ปลื้มจิต no ปลื้มจิตก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ด้วย
พี่ค่ะ no
แล้วเขาก็เข้ามาใกล้ๆเขาบอกอ๋อโอเคโอเคขำ
เออเขารู้ไหม โอเคเข้าใจแล้ว
ขำมาก ภาษาอังกฤษก็ได้นิดหน่อย ยังจะมาคุยกับเราอีก
เออ เอ้ยได้อยู่นะหนุ่มหนุ่มอะไรเราไม่เน้นอังกฤษเราเน้น Japan
ใช่ไหม เออมีคนถามว่ารีวิว ยูกิอิชิกาวะให้หน่อยแล้วก็เลยบอกว่าแบบตอนนี้ยกให้พี่เอไปแล้วอ่ะก็เลยรีวิวไม่ค่อยถูก
เอ อ ดีดีแล้วพี่เอหมดคู่แข่งแล้วนะถ้างั้นน่ะ
พี่เอเขาไม่ตอบ direct หนูเลยอ่ะ
จะได้ไม่ต้องเป็นกังวลแบบสวยอ่ะ
พี่เอได้ direct มาหาเขาไหมเขาไม่ตอบหนูเลยอะค่ะ หนูงงมาก
ไม่พี่เอไม่พี่เอพี่เอตัดปัญหาไงคือแบบก็กลัวเขาไม่ตอบเหมือนโซย่าไงพี่เอก็เลยไม่ทักไปเลย
หรือว่าเขาอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าหนูพี่ว่าไหมถ้าเขาเห็นหน้าหนูอะหนูว่าไม่มีทางที่เขาจะปฏิเสธหนู
นี่ไงวันนั้นน่ะโซย่าน่าจะแบบกิ้งบอลเข้าไปไง ใช่ไหม
มันเป็นอะไรที่แบบผิดพลาดในชีวิตมาก
ไหนเนี่ยเล่าให้แฟนคลับเขาฟังหน่อยดิเนี่ยเดี๋ยว
ก็ตอนนั้นเราซ้อมกันอยู
วันนั้น เรามีแผนอะไรวันนั้นอ่ะ
่ แล้วทีเนี้ยญี่ปุ่นเขาก็ซ้อมอยู่ข้างๆใช่ไหมเราก็แอบดูกันแบบกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดแล้วทีนี้แบบ มีคนบอกว่าพี่โส ให้พี่โสอ่ะกิ้งบอลเข้าไปในแดนของญี่ปุ่นแล้วให้พี่โสวิ่งไปพอพี่โสจะถึงบอลน่ะให้สะดุดขาตัวเองแล้วล้มตรงนั้น
เออ
คือแบบ พี่ตอนนั้นหนูน่าจะ
ใช่ไหมใช่น่าจะอย่างนั้น
ทำว่ะ หนูเสียใจว่ะ
เออ
พี่ว่าถ้าหนูทำอ่ะ
ที่จริงเราคิดอยู่นะว่าแบบจะทำกันแบบนั้นแต่แบบ ด้วยความที่เรายังแบบเป็นผู้หญิงไงเนาะแบบคลิปลุกเนาะ แบบไม่มันยังแบบ เฮ้ยจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออ ก็เลยแบบก็เลยแผนนั้นก็เลยล่มไป
ถ้าเกิดว่า ถ้าตอนนั้นหนูทำอ่ะพี่เอคิดว่าเขาจะจำหนูได้ไหมคะ
อาจจะจำได้อะนะโซยาเอาแบบหน้าทิ่มเลยนะ
จำได้แต่เขาอาจจะไม่
เธอต้องแบบหน้าทิ่มลงไปเลยนะ
เขาจำหนูได้ และถ้าเกิดเขาจำหนูได้แล้วเขาก็คิดในใจว่าอีนี่กูจะไม่มีวันชอบมันเด็ดขาดอย่างเงี้ยหนูก็เสียเปล่า
<laughs> ไม่เขาชอบผู้หญิงโกโก้หรือเปล่า
เนี่ยพี่ก็วางแผนให้หนูไปอย่างนั้นอ่ะแล้วตัวเองก็ทำเป็นนางเอกไงแล้วทีนี้เขาจดจำว่าอีนี่มันโก้อีนี่มันซุ่มซ่ามไม่เอามาเอาอีคนนี้แทนหนูก็เสียหมดเลยดิ
ใช่ไหม ใช่ เออ ไม่ไม่ไม่พี่ว่าอันนั้นนะโอเคแบบแผนเนี้ยได้สุดแล้วจะเป็นที่จดจำเขาเลยแหละ
แต่มันไม่ เนาะเผื่อหนูไม่ได้อิชิกาวะ
ต้องมีสักคนแหละ ถ้าไม่ใช่ยูกิต้องมีสักคนแหละอะ
เนาะหนูว่าต้องได้สักคนน่ะ เผื่อๆเป็นน้องรันอีกอะทำไงอะ
เออไอ้หนูทุกข้างไอ้หนูตายเลยสิถ้างั้นอ่ะ
นุชมันต้องตายอ่ะเผลอๆถ้าหนูทำแบบนั้นแล้วแบบ
เออหนู เออ
อ่ะอิชิกาวะเขาไม่ชอบผู้หญิงโก้แต่น้องรันชอบอ่ะ
เออ
แล้วรันมาชอบหนูอ่ะ
ได้อะ
หนูต้องทะเลาะกับเพื่อนอีกแล้วอ่ะพี่หนูก็งงอ่ะ
เอออาจจะเป็นอิชิดะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ
อีชิดะไม่รู้จัก
โอ้ยออกบอกว่าพี่เออยากให้กำลังใจมัน
มันเป็นแผนที่เราสองคนคิดไว้ไม่ได้ให้กำลังใจ
เฮ้ยเขา น้องไม่น้องโอมพี่เออะต้อง support โซย่าไงใช่ไหม เออพี่เอนั่งกินข้าวกับโซย่าทุกวันเลยพี่เอต้องแบบ support โซย่า
support อะไรวันนั้นที่เจอญี่ปุ่นพี่ไม่ชวนหนูเลยพี่วิ่งนำหนูโดยที่ไม่สะกิดหนูสักคำ
ไม่
จริง
ถ้าตอนนั้นอ่ะมัวแต่แบบ เฮ้ย สูอันนั้นใช่ไหมใช่ไหมอย่างนี้ไม่ได้พี่ต้องวิ่งไปทับหน้าไงพี่ก็ต้องเนี่ย พี่ก็ต้องไปดูให้น้องก่อนไงว่าแบบมันใช่จริงหรือเปล่า
อันเนี้ย อันนี้มันเหมือนแบบพี่ไม่ได้ support หนูอะแต่พี่แบบว่าถ้าพี่ได้ก่อนพี่เอาอะแล้วพี่ก็ทิ้งหนูไว้อะจริงๆพี่ไม่ได้
เออ
support หนูอะอันเนี้ย
ไม่ไม่ใช่พี่เอก
คือแบบ
แม่ใครเรียกหรือเปล่า
อุ้ยแม่เรียกกินข้าวจ้า
แม่อีกสักพักแม่ก็จะบอกว่าน้องเอไปทำกับข้าวให้หมาหน่อย เดี๋ยวคอยดู
แม่เรียกพี่ว่าน้องเอเหรอคะ
อืมน่ารักไหมล่ะ น่ารักเหมือนพี่เอนี่แหละ
ปวดหัวเลย
<laughs>
คือแบบ
เขาก็เรียกเห็นไหมพี่แบบ พี่หน้าอย่างเงี้ยก็เรียกน้องเอนี่ไงเขาก็เรียกมาจากแม่นี่แหละ
อืม พี่แจ๊ค หลายคนก็เรียกน้องเอน้องเอหนูก็งงว่าทำไมต้องเรียกน้องเอด้วยทำไมไม่เห็นเรียกหนูน้องโสน้องโสบ้างหนูก็อยากให้เรียกเหมือนกัน
ใช่ <laughs> เนี่ยทุกคนต้อง save อ่ะ รวย หมาบ้านชื่อมารวยนะคะ
มีคนบอกว่าพี่โสเข้าทางน้องสิฉันก็คิดอยู่ฉันก็พยายามอยู่ว่า ถ้าฉันได้เจอน้องเขาฉันจะบอกว่าอิชิกาวะ
อืม
I love your brother โอ้ยพี่ว่าเป็นไงฮะ
อืม ไม่พี่เออะก่อนอื่นอ่ะพี่เอจะเปิดแมสให้เขาดูก่อนเลยถ้าเกิดเขาชอบเราอ่ะเขาก็อาจจะยิ้มให้เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาไม่ชอบเราก็แสดงว่าแล้วไปเราก็ปิดหน้าเราก็คีบลุกแล้วก็ไม่ต้องไปคุยกับเขา แบบป้องกันป้องกันที่สุดเลยเออถ้าเกิดเขาชอบเราเออเห็นหน้าเขาเอ้ยเขาโอเคเราค่อยคุยกับเขาไง
ถ้าเกิดเปิดหน้าไปแล้วเขาแบบ เขายิ้มให้นี่คือเขาชอบเลยเหรอคะ
ถ้าเกิดเขาแบบมียิ้มให้เลยว่าเขาเขินไงเขาเขิน
ไปใหญ่แล้วยิ่ง
เขาเขินไงเขายังเขินอยู่เขาเขินแบบเขาเห็นหน้าเรายิ้มแสดงว่าเขาเขินแล้วอ่ะอย่างเงี้ยเขาแบบน่าจะใช่แล้วเข้าทางละแล้วที ต่อไปเราก็แบบเออชวนเขาคุยแบบเอ้ยแบบเป็นไงสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องไปฝึกภาษาอะไรก่อนอ่ะอิตาลีไหมเขายูกิเขาพูดอิตาลีได้ไหม
แล้ว หนู เสียใจอ่ะ หนูเสียใจที่แบบหนูอุตส่าห์ไปทำจมูกใหม่มาคือแบบหนูไม่ได้เปิดหน้าให้เขาดูอ่ะเออวันนั้นอ่ะวันที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตคือที่เราไม่โยนบอลเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปเก็บแล้วล้ม
ใช่ไหมมันอ่ะมันเป็นมันไม่มีอะไรแบบเท่าแบบจังหวะเหมาะเจาะอะตรงนั้นแล้วแต่วันนั้นน่ะที่ยูกิเขาคุยโทรศัพท์อะเหมาะเจาะสุดแล้ววันนั้นน่ะ
อันนั้นคือวันที่ผิดพลาด
คือเขาออกมาแล้วเราก็ออกมาพอดีแต่คือ นี่ไงพี่วานมาแล้ว
มาแล้วจ้า
โซย่าเชิญพี่วานหน่อย
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเชิญก่อนส่งคำขอไปแล้วจ้า
มาแล้วจ้า รอพี่วานอยู่พี่ทุกคนพี่วานกำลังซ้อมแบบเลี้ยงหลานเพื่อที่จะแบบ
หรอ พี่
พี่วานอ่ะมีแผนแน่เลย
พี่เอรอพี่แป้นนานไหมคะ